มาใช่ไหม
สู้ๆนะคะพี่ฟรีน
อันยอง
เชื่อว่าแบบ เอ้า
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้สนุกไหมคะพี่ฟรีน
วันนี้ถ่ายแค่สองซีนเองค่ะ แต่ว่าอยู่ถึงเย็นเลย
อืม
อืม
สนุกมาก
อืมอยู่เลี้ยงบอลบอล
<laughs> อยู่ entertain บอลบอลด้วย หัวเขียว
อุ้ย
<laughs> น่ารัก
ใช่ สรุปคือบอนบอนกลับบ้านไปคือเรียกหาแต่ขวดเขียวแล้วหรือเปล่าคะแบบ <chuckles> ติด <chuckles>
ใช่ค่ะ น้องเล่นแต่ขวดเขียว ตุ๊กตาเพนกวินคือไม่ชอบแล้วนะคะ เล่นแต่ขวดเขียว
อุ้ย
อุ๊ย
เอ้า
เอ้า
อุ๊ย
อุ้ยคุณแอมร้องไห้เปล่า
น้ำตาไหลถึงตาตุ่ม
แต่เขาชอบอยู่นะ แต่เขายังชอบอยู่เพราะไม่มีขวดเขียวเขาก็กลับไปเล่น
อืม
อุ้ย
อ๋อ <laughs>
<chuckles> หม่ามี้เพนกวินก็คือจ้ะ
เขาไม่ค่อยมักเท่าไหร่ชอบแย่งจีบดัดดีเขาเปล่า
ไม่เป็นไร
อุ้ย
อุ๊ย
เออ
อืมเอ้า
ไม่ ก็ตอนที่เห็นคลิปแบบว่าเล่นกับตุ๊กตาเพนกวินแบบบอนบอนอย่านะ อย่ากัด อย่ากัด อย่ากัดคุณยายนะ
อุ้ย
<laughs>
คุณยายขอโทษ
อุ้ย บอลบอลอาจจะชอบตาเดะหรือเปล่าอุ้ย
เออ
<laughs> อาจจะใช่ค่ะ เอา
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
วันนี้
<laughs>
ฟุตซับอร่อยไหมคะ enjoy ไหมคะพี่ฟรีน
อร่อยค่ะ enjoy มาก แล้วกินจนแบบครูเอบอกว่า <laughs> ฟรีห้ามกินข้าวห้ามกินข้าวห้ามกิน เราแบบ
อ๋อเอ็นด
ทำไมู
วันนี้หนูรอเข้าซีนใช่ไหมคะ แล้วเหมือนแบบมีพี่ๆแฟนคลับ inter fan ส่งของขวัญมาให้ หนูก็เลย
อ่า
ทำการแกะ <laughs> ตรงห้องครัวตรงนั้นอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วครูเอก็เลยเดินเข้ามาครูเอบอกว่าฟรีนทำอะไรหนูก็ตกใจบอกหนูไม่ได้กินข้าวหนูไม่ได้กินข้าว
เอ้า
กลัวแอบมากินอย่างนี้หรอ
อ๋อคือ
ครูเอบอกว่านึกว่าฟรีนแอบ
เอ็นดู
โอ้ยเอ็นด
มากินข้าวหนูก็เลยบอกว่าหนูแกะของขวัญต่างหาก
ู
โอ้โหเหมือนแอบกินขนมในห้องแล้วคุณครูจับได้
อุ้ย <laughs> ของขวัญคืออันนั้นเหรอคะพี่ปีนที่พี่ปีนลง
น่ารักค่ะ น่ารักเนอะ
ของขวัญเหรอคะแกะแค่เอา bubble ออกเฉยๆใช่ค่ะแต่วันนี้แค่แกะดอกไม้ลงแจกันยังไม่ได้แงะดูเลยว่ามันคืออะไรบ้าง
อื
อ่า
อืม
ม
ใช่ค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนู จะไปทวนบทแล้วนะคะพรุ่งนี้
ค่ะ
อุ้ย
15ซีน
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ย
สู้ๆพี่ฟินทำได้อยู่แล้วเก่ง
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะจะ
มากเลยคุณสาม
พยายามนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบตื่นมาเป็นกำลังใจให้พี่ปินเลย
เย้
ใช่ค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้คือด้อมนี้ตื่นเช้ากันมาแบบ
ค่ะ
ใช่
ยอม
ตื่นมาส่งพี่ฟินกับน้องเบคเข้ากอง
นอนเยอะๆนะคะนอนเยอะ
ถ้าพี่ฟิล์มบอกให้นอ้นเยอะๆงั้นนอนตอนนี้เลยนะคะ
ได
อ่ะเริ่ม
โอเคคุณนายค่ะ
อ้าว
อ้ายอย่าเย็น
อะไรนะครับ
กลเลยกลใส่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
<chuckles> พวกเราอยู่เฝ้าพี่ฟรีนอ่านบทได้นะ
จะให้นอนเลยเหรอ
อ
อืม
อ๋อ
ืม
เอา
ไม่ค่ะ ปกติก็คือต้องนอนวันละ
เอา
7 ชั่วโมง แต่ว่าช่วงนี้อะค่ะ 3 วัน เดี๋ยวนอนแค่วันละ 2 ชั่วโมงก็พอ
โอ้ไม่ได
อืม
้
<chuckles>
นอนเผื่อหนูได้ไหม
ถ้าพี่ฟิล์มบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะ
ใช
นอน
อ่าเดี๋ยว่นอน
ใช่พี่
เผื่อ
เผื่อค่ะได้เลย
ฟรีนบอกอะไรได้หมดเลยเชื่อฟังเป็นเด็กดีค่ะ
นอน นอนเยอะๆค่ะนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนอนเยอะ
ค่ะเช่นกันนะคะ
ตาหายแดงหรือยังคะ
ๆ ออตาเหรอคะจริงๆเมื่อวานแบบว่าแดงนิดหน่อยแล้วก็วันนี้ดีขึ้นค่ะไม่แดงมากเพราะว่า
อืม อืม
เมื่อวานคือ ขนตามันจึ้งมากมันแบบ
อืม
อืม
มันใช้เวลาในการล้างค่อนข้างนานอ๋อคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้เฉยๆค่ะแบบขึ้นตาอะไรแบบ
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะคะ
อ๋
นี้ปกติ
อื
อ
ใช่
ม
เพราะอาจจะต้องแบบใช้เวลารักษาเส้นเลือดในตาประมาณแบบ7 วันถึง14วันปกติใช่ค่ะแต่
อืม
อืม
ก็
อืม
ต้องพยายามหยอดตาเพราะว่าไม่งั้นมันก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วฟินใช้ตาทุกวันก็
อืม
น่าเป็นห่วงอยู่ค่ะใช่
อ๋อ
หายไวๆนะคะ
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 หายแล้วค่ะหายเลย
อ่าหายแล้วหายแล้วโอเค
เอ๊ย
<laughs> ในแฮชแท็กก็มีคนบอกว่าสู้ๆนะคะพี่ฟิล์มพักผ่อนเยอะๆนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแบบอ่านทุกอ่านขอบคุณมากเลยค่ะ
รักๆค่ะ แล้วก็ คุณไอายบอกว่าเธอเก่งที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ พวก
อ๋อ
มี
เรา
ก็มีแบบคนเอ็นดูพี่ฟีน
มีแอคสกายเขาฝากมาบอกรักพี่ฟรีนด้วย
รักเหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่า 15ซีนเองพี่ฟรีนทำได้อยู่แล้วสู้ๆค่ะคนเก่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฟรีนไป
เป็น
แล้วก็
อ่านได้นะคะแบบมีกำลังใจเต็มเลย
ใช
ได้ฟิน่อ่านตลอดถ้าแบบจับโทรศัพท์คือฟินอ่านตลอดฟินเห็นหมดเลยขอบคุณทุกคน
ใช่
อืม
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ พวกเราเป็น
เย้น่ารัก
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนอนค่ะ พวกเราก็จะสลับเวรกันนอนเฝ้านักแสดงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปทำงานไปอะไรอย่าง
<chuckles>
อ๋อ
งี้
ทำงานเป็นกะกันเหรอคะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชอบมาก
ทำงานเป็นกะเป็นของถนัดเลยค่ะเพราะอยู่เวรบ่อย
เป็นกะ
อันนี้ฝึกไว้ค่ะอยากจะไปสมัครบริษัทคุณสามค่ะไม่
<chuckles>
อ๋อ
ทราบคุณสามเปิดรับสมัครพนักงานเพิ่มไหมคะ
บริษัท Diversity นะ
เมื่อวานเพิ่งไล่พนักงานออกนะคะ
อืม เอ้า
เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวทำไมน้องม่อน
ได้ตำแหน่งว่างเลย
ตำแหน่งว่างใช่ไหมคะ
ไล่อ่ะ
สมัครเลย
<laughs>
แย่
อยากได้คุณหมอประจำบริษัทไหมคะคุณสามเผื่อคุณสามเป็นไมเกรนนะคะแอคทิสบอลสามารถดูแลได้นะคะ
เอาล่ะ
อุ้ย
ไปที่บริษัทสว่างไหมคะเราเป็นให้ได้นะคะ
แต่เรา
เครื่องตอกบัตร <chuckles>
ตาแดงก็รักษาได้นะคะ
เย้
อา โดนรุมอะ
โอ้ยแกคุณสาม
อ๋อ เศร้า ๆๆอยากแกล้งคุณ 3
เราดุนะ
เอาก็เราอยาก
อุ๊ย
เออ
เอาอุ้ย
คุณสามดูรอเราไหวนะอุ๊ย
อุ้ย เออดูมาเลยค่ะ
อ่า
ชอบค่ะเพราะว่า
ไล่ออกก็ไม่ไปค่ะ
อ้าวจีบ
ชอบค่ะ
ทำไมไม่โดน
กันสะบัดเลย
เจ้า
ไปอะคะเมื่อกี้อะอุ๊ย
ใช่จะบอกว่าเจ้านายดุจะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะเพราะงั้นชอบค่ะ
<laughs> จีบสะบัดเลย
อืม
ชอบพี่ฟรีนค่ะ
อันนี้
อุ๊ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ดึงขาคนพวกนี้ที
<laughs>
เนี่ย
เอ้า
พี่ฟรีนบอกคราวหลังไม่ขึ้นมาพูดกับพวกเธอแล้วนะ <chuckles>
อืม
จีบสะบัดเลยเนี่ย
เนี่ย อืม ก็เธอน่ารักอ่ะจะ
เราไม่
เอา
ให้เราทำยังไง
เอา
เอ้า
เอา
เอาอีกแล้ว
เอา
อย่า ยังไงนะอย่าคิดว่าพวกเราจีบค่ะพวกเราแค่ส่งต่อความรู้สึกด
ใช่จริงๆก็คือ
ี
ใช่ค่ะ
แบบอยากบอกรักด้วยการจีบเฉยๆค่ะจริงๆก็รักพี่ฟรีนนั่นแหละ
เราเหมือนกันค่ะ
เป็นการบอกแบบรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ตัวเราอยากกินไข่เจียวอ่ะตัว
อุ๊ย
โอ้ย
ๆใช่ค่ะอยากเป็นไข่ให้พี่ฟรีนเจียวเพราะว่าจะได้เป็น
กดอุ๊ย
คน เอ้ย <laughs> ไม่กล้าเล่นเลยอะ
โอเคโอเคห้นูรู้แล้วมันคือมุกอันนี้
เย
อะไรคะอะไรคะอะไรคะ
อืม
คือคนเดียวที่ถูกใจป่ะคะ
อะไรคะ
ใช่
โอ้ย
คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่
ฉัน เก่งมาก
อุ๊ย
ถูกใจ อุ้ย
ชอบอ่ะ ชอบพี่ปีนอ่ะอุ๊ย
เอา
เอ้า
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาไปหยิบคูฟีเวอร์ก่อนมันตัวร้อนแล้วตอนนี้
อุ๊ย
เอา
เอา
อุ๊ย
เอา
เขินเหรอตัวเขินเหรอ
ก็เขิน
อุ๊ยเอา แล้วบทเป็นคุณสาม
แย่งหมดพี่ฟรีนเฉยเลย
เอา
แย่งบทพี่ปีนทำไมก่อน
เอา มาอ่านบทให้ด้วยสิ
อืม
ไม่ละเอาไม่ล่ะเดี๋ยวไป
เอ
ได
เอา
้
า
เดี๋ยวเราส่ง location ให้นะ
เออน้องเบคจะเตะฉันไหมอ่ะเห็นนักมวยวันนั้นแล้วฉันแบบเจ็บซี่โครง
เออใช่
น้องเบคเก่งมากนะทุกคนน้องเบคแบบเก่งสุดๆไปเลย
อืม
เออใช่ค่ะ
อืมเก่งมากค่ะ
น้องแบบสุดชีวิตคือ
สู้มาก
ต้องให้แบบสุดๆ
อืม
ต้องหายปวดท้องยังคะพี่ฟรีน
พี่ฟินคิดว่าวันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมั้งคะเรื่องปวดท้องน้องไม่
อืม
ใช่แต่ว่าวันนี้น้องอาจจะเหนื่อยจากเมื่อวานแหละซึ่งก็เป็นปกติของร่างกาย
อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องสู้สุดหัวใจเลยเท้าก็พังรองเท้าก็กัดสงสารน้อง
อื ม
โอ้มันมีจะไปกัดรองเท้าให้เบคเอา
กัดให้หนูด้วย
เอา
ได้กัดให้ฟรีนก็ได้กัดให้หมด
เอา
ปวด
เลยไอ้เตารองเท้าบ้า
ปวดน่องมากค่ะ
อ่า
เออ
พรุ่งนี้เป็นบุกบ้านคุณสามเหรอคะเห็นทฤษฎีสีชมพูเขา
อ่า
ม่อน
ลง
อ่าเดี๋ยว
เกิดสาม
บ้าน
มีเจ๊น้ำ
พรุ่งนี้ก็รู้
คุณสามนี่
ด้วย
บ้านคุณวันเนี้ยค่ะคือเอาจริงอันนี้ เห็นตั้งแต่กระเป๋าคุณสามแล้วใบใหญ่มากชาแนลใบใหญ่มากหนึ่ง
ค่ะ โอ้โอ้ my god คุณพี่คือหนูแบบรักษาสุดชีวิตสุดหัวใจสุดแรงเกิดที่มีอยู่คือ โอเคไว้เชื่อแล้วขอโทษนะคะ <laughs> ต้องใช้กระเป๋าแบบนี้
อื ม
กระเป๋าใหญ่หนึ่ง
แล้วหนูแบบ
นี่ EP 1ยัง่ใหญ่ขนาดนี้แบบตอนจบไม่แบบใหญ่แบบ
ใช
ไม่คือแบบ
ลากไปเลย
เดี๋ยวนี้
หนู
เดี๋ยว
ใหญ่
รักษา
นี้เขา
ใหญ่
กระเป๋ายิ่งชีพเลยนะ
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เขาไม่แบบไฮโซโบใหญ่แล้วนะเขาแบบไฮ
หนูกลัวของพี่เขาพัง
เออให้ตัวกระเป๋าใหญ่
เขาใหญ่แล้วนะ
ไม่คืออยากจะรู้มากว่ากระเป๋าใหญ่หนึ่งและบ้านม่อนๆใหญ่อีกหนึ่งแล้วบ้านคุณสามนี่ต้องขับรถกอล์ฟในบ้านเลยป่ะคะ
เออ
อ๋อเห็นแม่คอตูมพูดว่าคือถ้าลงลิฟต์3
เออ
วันยังไม่ถึงข้างล่างเลยค่ะ
โอ
โอ้โ
้
โอ้โ
แล้วอย่างนี้ว่าง
ห
ห
หม่อมย่าล่ะคะโอ้โห
อ๋อหนูคิดว่าน่าจะต้องบินออกไปเลยแล้วก็ใช้เวลาประมาณ30 วัน
<laughs>
ถ้าลงลิฟต์ยังลงลิฟต์3
ค่อยถึง
วันไม่ถึงบ้านคุณสามอยู่บนสวรรค์เหรอคะ
อุ๊ย
เอ้า
ไม่น่าสิคะ
เป็นไปได้นะคะเนี่ยอาจจะเป็น
นึกว่าเห็น
เอ้า
นางฟ้า
นางฟ้าเดินลงมา
เออ
เออ
อืม
ก็คุณสามเป็นนางฟ้าเปล่า
ไม่จ้า
แต่วันนี้สวยมากเลยนะคะสวยมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
พรุ่งนี้เรา
แล้วก็เชื่อ
เก่ง
จะไป
ว่าแบบ
มาก
บุกบ้านคุณสามกันนะคะ
ที่2วันที่ผ่านมาพี่ฟรีนต้องทำมาได้ดีมากๆแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
พี่
อืม
ได้ค่ะ
ฟินใช้สายตาเก่งมากเลยนะขอชมอีกรอบนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เก่งเก่งมากขนาดตาแดงยังเก่ง
คือคือเมื่อกี้ กำลังคุยกันอยู่อะค่ะพี่ฟรีนอันนี้คืออวยทั้งตัวพี่ฟรีนเบกกี้นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานว่า
อืม
อ๋อ
มันทุกอย่างมันชัดมากอะค่ะขนาดเห็นแค่ภาพนิ่ง ทั้งในเรื่องของแบบเครื่องอะไรนะชุด
ชุด
ที่ใช
คอส้ตู
การแต่ง
ม
อืม
หน้า
ค่ะ
คาแรคเตอร์มันชัด
สถานที่
ใช่ค่ะคืออันนี้แบบ
ใช่
อืม
ชมมากว่าแบบมันดีมากจริง
ก็ ใช่ คือต้องชมทุกส่วนจริงๆค่ะคือพวกเราทำการบ้านกันหนักมากจริงๆหลังจากที่แบบได้รับ feedback จริงๆใช่ค่ะคือ ทุกภาคส่วนเลย ก็ว่าได้
อืมอันนี้รับรู้ได้เลยค่ะว่าเห็น
ทุกคนแบบ ใช่ค่ะ คือมันพัฒนาขึ้นมากๆมากๆเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แบบ
ใช่ค่ะ
พอ อยากให้ซีรีส์ on แล้วเหมือนกันก็เลยอยากให้ทุก
อุ้ย
อยากดูแล้ว
คนเห็น
ใช
อ่ะ
ออนพ่รุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
<chuckles>
ถ่ายไปออนไปได้ไหมคะอ้าว
เอา
หนูก็ไม่
แล้วคือเมื่อไหร่จบ3 ปีค่ะ
ดูได้ตลอดชีวิต
<laughs>
อยากดู
เลยค่ะดูได้ตลอดชีวิตเลย
อยากดูเรื่อยๆ
อุ้ยพรุ่งนี้มีไลฟ์อะไรเอ่ยของ
อืม
อุ้ย
พี่น้ำเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อชีมาเป็น shipper ดิ
อ่า
อืม
เอาเอาเดี๋ยวนี้ shipper ตกงานนะฟินเอาจริงๆ อืม
หา
โอ้ย
หา อะไรนะคะ
ตอนนี้ shipper ยังต้องทำงานอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
อืม
อืม
อื
อุ้ย
คือ
ม
หนูไม่
shipper อะค่ะก็คือเป็น shipper ขนาดพี่ฟรีนอยู่กับบอนบอนน่ะก็ยังหาเรื่อง ship กันได้เลยงงมาก
เอาเหรอวันนี้บอลบอลแบบตอนแรกน้องกลัวมากฟินต้องเป็นละลายพฤติกรรมก่อน
อ่า
พอแบบ
อืม
อืม
พอเอาขึ้นไปคือตอนแรกน้องมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะแล้วแบบพอเอาขึ้นไปหาเบกกี้เอาขึ้นไปที่ครูเอลงรูปเอาขึ้นไปวางบนโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราต้องชมเขาเยอะๆว่าแบบโอเค you เก่งนะ
อืม
you good boy you แบบ
อื ม
เราจริงๆคือฟินไม่มีขนมให้เขาแบบว่าให้
อืม
อืม
รางวัลเขาอะไรเงี้ยก็เป็นคำชมแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยพอพาลงไปข้างล่างทีนี้วิ่งไม่ไหวเลย
อ๋อ
เพราะว่า
เอา
อันที่ค่ะ
อาจจะรู้สึกดีขึ้นจากการแบบเจอคนเยอะๆแปลกที่อะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าอันที่น้องฟรีนพาเขาขึ้นโต๊ะแล้วชมเขาเมื่อกี้ที่เล่าอะค่ะเขาดูสงบมากเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาน่าจะรู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ได้รับการอวยยศของเขาแล้ว
สงบมาก
อ๋อ
จากหนู
อ๋อหลานชอบให้ชมใช่ไหมคะ
ใช่เขาต้องชมฟินว่ามองว่าน่าจะเป็นจิตวิทยาของหมา
อืม
อืม
เขาคงแบบ
อุ้ย
พี่ฟินเก่งนะ
ใช่ฟินอยากเป็นครูฝึกหมามากเลย
อืม
เอา
ๆโอ้
งั้นพี่อยากเป็นหมา
ย
พี่ฟินกำลังทำให้ทุกคน
เราขอเป็นเออ
ไม่ไม่
อยากเป็นหมาอีกแล้ว
เนอะแต่
เออฟินก็อยากเป็นหมาเหมือนกัน
พี่ปิงค่ะทุกคนอยากโดนฝึกหมดเลยค่ะ
ไม่แต่
อยากเป็นหมาเหมือนกัน
เอาพี่ฟินฝึกนะ
หนูก็อยากเป็นหมา
แต่จริงๆเป็น ฝึกหมายากยากยากจริงๆค่ะเพราะว่าอันนี้หมาตัวเองค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็พาไปแบบฝึกแล้วคือเห็นเลยว่าครูฝึกคือต้องเข้าใจหมาจริงๆเขาต้องรู้
อืม
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
จิตวิทยาหมาจริง
ใช่ ฟินเคยสนใจเรื่องนี้แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องเป็นคุณสามก่อนนะคะแล้วค่อย
ๆเป็นคุณสามก่อนค่ะ
<laughs> ค่อยเจาะ
ค่ะ
<laughs>
ระหว่างเป็นคุณสามก็ฝึกน้องบอลบอลไปก่อนนะคะ
ใช่
จริงค่ะแต่รู้สึกดีเขารู้สึกดีขึ้นจริงๆฟินสังเกตได้ว่าแบบถ้าพอสมมติว่าเราชมเขาเยอะๆเราแบบ เราเขาเรียกว่าอะไรอะละลายเขาให้เขารู้สึกว่าเออโอเคที่นี่คือ
อืม
comfort zone ที่ดีไม่ได้พามาปล่อยนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็
อืม อืม อืม
วิ่งเล่นกับทุกคนแล้วทีนี้คือตอนเย็นคือไม่ห่วงเลยตอนที่ฟินขึ้นไปเข้าซีนเขาก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงแหละ
อืม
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 เพราะว่าน้องเบคคือไม่ว่างเลยแบบ
อ๋อ
อ่า
อืม
เลย
วันนี้น้องน้อง15ซีนเหมือนกันใช่ไหมคะ
น่าจะ12ไหมคะหรือ10หนูไม่แน่ใจว่า12หรือ15แป๊บนึงนะคะสิบ
อืม
อ๋อ 15ค่ะวันนี้น้องเบคทุกซีนเลย
อืม
โอ้
แล้วพรุ่งนี้พี่ฟินมีกี่ซินคะถามได้ไหม
อ่า
15ค่ะมี
โอ้โห
โอ้โห
พรุ่งนี้ฟินก็ทุกซีนเหมือนกันพรุ่งนี้น้องเบคได้พักแล้วบ้างค่ะ
อืม
อื
อ๋อ เราต้องเตรียมตัวไปฟิลิปปินส์ด้วยใช่ไหม
ม
ใช่ค่ะน่าจะบิน25นะคะแต่ว่ายังไม่รู้ไฟเหมือนกันค่ะ
อื ม
อืม
อืม
สู้ๆนะคะ
ตื่นเต้นเนอะ
โอเคพี่
ขอบคุณค่ะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ มามีซื้อตั๋ว live stream แล้วนะคะ
อื
ใช
ม
อ๋อ
่
ใช่
อืม
หนูร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะ
เออเนี่ยพาห
เก่ง
เย้
ม่ามี
ข้อแง่แง่
ซื้อตั๋ว live stream
ใช
อุ้ย
น้องเบคร้องเพอมากทุกคนเพลงภาษาอังกฤษเข้าปาก
ไว้ดู
อืม
พี่ปิงโกอินเตอร์
เดี๋ยวจะ
พี่ฟินก็เพอ
แล้ว
ใช
เดี๋ยว่จะต้องรอฟังมันน่ารักมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแท็กหานะคะเพราะว่านี่นัดรวมพลกันดู
ได้ค่ะยินดีค่ะ
live stream เหมือนกัน
อ๋อ
อืม น้องฟินคะมีคน
อย่าลืมไปปาร์ตี้สุกี้ตีน้อยนะคะ
อุ้ย
อ่า มีคนฝากชมค่ะชื่อแอดชอบนะคะพี่ฟินเขาบอกว่าฝากอวยยศคนกรีดตาพี่ฟินหน่อยนะคะ
อ๋ออ๋อวันนี้หนูชมคุณแม่แบบสับตั้งแต่ตอนเช้าแบบคุณแม่คือพี่ๆก็
อืม
<chuckles>
คือใส่เสลี่ยงไปให้แล้ว
อ่าแล้วคุณแม่เต้นไปด้วยไหมคะตอนกรีดตา
อุ้ย ใช
อ๋อคิวจะเบี้ยวแล้วค่ะตอนนี้แบบว่า
่
<laughs>
จอยไม่ไหวงงมาก
วันจอยไหมคะ
แต่เช้าเลย
พรุ่งนี้พี่ปิงอยากฟังเพลงอะไรไหมคะเผื่อว่า
พรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะตอนปั่นแท็ก
ใช
อืม่
อ่า
จะได้แบบส่งต่อให้แบบทีมสเปซตอนเช้า
ได้
ใช
พรุ่ง
่
ค่ะ
เนี่ยน้องไออุ่นก็มาฟังเนี่ยเดี๋ยวเขาพร้อมเปิดเพลงให้พี่ฟินเลยเออเขา
ใช่เขาจดแล้วนะคะตอนนี้
พรุ่ง
จด
พี่
นี้
แล้วเนี่ย
พี่ฟินอยากฟัง Feel My Rhythm ค่ะ
อุ้
ได้เลยค่ะ
เอาได้
โอ้
ย
เปิดไปเลย 10
เลย
จดนะคะ
น้องไอ
รอบ
จด
อุ่นจดนะคะ
แอบเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อเช้าเราเปิดเพลงลูกอมด้วยนะคะ
อ่า
อ่า
อุ้ย
ได้
เป็นเวอร์ชั่นที่พอที่สุดเลย
อ๋อรู้เลยรู้เลยอันนี้รู้เลย
ใช่แล้วก็ แล้ว <chuckles> แล้วคนที่กดปุ่มหัวเราะอะค่ะชื่อย่อไออั่ว
อืม
<chuckles>
น้องที่ไม่ได้เป็นเนื้องอกใช่ไหมคะคนนั้นอะ
อ๋อ
<chuckles> อันนั้นตำนานนะคะฟิน
ก็ยิน โอ้ยตลก
เออ
โอ้ยพี่ฟิ
อ่ะ
เออ
นคือแบบน่ารักไม่ไหวแล้วทุกคนแบบ
พี่ฟินน่ารักมากอ่ะตอนเนื้องอกอ่ะ
ทุกคนพูดแบบ
หนูเป็นห่วงจริงๆนะหนูแบบ
ถุงถุง
เออ
เอ้าทำไมอะอยู่ดีๆคนเรามันจะป่วยอะไรอะแบบ อ๋อโอเคเป็นถุง
<chuckles>
เอ็นดูอ่ะ
เนาะเป็นในส่วนของถุงที่อยู่
ใช่ไม่ได้ถุงถุง
เออไออุ่นแกงพี่ฟรีนะลูกอืม
โอ้ย
ไม่เป็นไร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 ก็ดีแล้วดีกว่า
อืม
เออ
ให้น้องถุงเป็นเนื้องอกไป
เออ
อื
น่ารั
ม
ก
น้องถุงคงร้อนร้อนจนเป็นเนื้องอกไปเลย
เนี่ยแบบ
ใช
ชอบมากตอนนี้ห่นูกำลังนั่งเขียนกระดาษในบทอยู่นะคะเพราะว่าหนูก็
เนาะ อ่า
<laughs> ค่อนข้างจะ
อืม
<chuckles>
อืม
ตื่นเต้นไหมคะพรุ่งนี้15ซีน
ค่อนข้างตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
อืมพวกเราเป็นกำลังใจให้นะ
เพราะว่า เพราะว่าครูเอเขาจะชอบมีอะไรใหม่ๆให้ตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่า
อื
อื
อ๋อ
ม
ม
น้องฟินคะมีพี่เขาชมนะในแท็กค่ะคุณไนท์
ตื่นเต้นด้วยเลย
Belong to Srchafreen เขาบอกว่าอวยน้องฟรีนก็ชมมาตั้งแต่เล่น MV แล้วเนาะจนมาแอบหลงรักก็เห็นพัฒนาการตลอดไม่ว่าจะสีหน้าหรือแววตาคือทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆยิ่งเห็นในไพลอตคือสายตาพาหยิกขาตัวเองเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะขอบคุณที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณครับเดี๋ยว ได้จิกอีกค่ะใน
อืม
ซีรีส์แน่นอน
เอา
แบบสับเลย
รอดูเลยค่ะ
อืม
หนูตั้งใจสุดๆไปเลย
แค่นี้หมามีก็แบบ
อืม
อืม
เราจะมีชีวิตรอดจนถึง on air ไหมอะทุกคนแค่นี้เราก็จะคิด
เออห้ามตายก่อนนะ
หนู หนูด้วยหนูก็ถามเหมือนกันว่าเออหนูจะมีชีวิตรอดจนถึง on air ไหมนะมัน
ทำไมอะคะทำไม
ค่อนข้างที่จะ หนักอึ๋งเลย
อืม อ
เออน่ะคือ
ื ม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะทางนี้เดี๋ยวคิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวฟื้นมา
อืม
ไม่ไง
เรื่อยๆค่ะ
อืม
คือพี่ฟรีนอ่ะ
บทมันค่อนข้างยาวมา
อืม
กแบบ
อืม
อืมคือ
เราต้องพูดแบบเป็นคุณสามอะเนาะที่แบบปกติน้องฟรีนก็จะเป็นสดใสใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะหนูต้อง control เสียงตัวเองแบบ ให้เขาเป็นคุณสามให้ได้แล้วก็ บทเขาจะ สามสี่หน้าค่ะคุณพี่แบบว่าหนูต้อง แล้วพอไปข้างหน้าข้างหน้าซีนครูเอก็จะแบบว่าฟรีนเดี๋ยวเราพูดอันนี้ดีกว่าเราเพิ่มอันนี้ดีกว่าเราเป็นอัน
เออ
อ้าว
นั้นดีกว่า
อื
หนูก็จะแบบ
ม
เป็นเหมือน go with the flow
อ้าว
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อืม ได้
ไม่
<laughs>
คือน้องฟรีนเขาจะขีดเพราะว่าเขาต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้ให้พวกเราดูไงแต่พวกเราจะขีดเพราะ moment ไงจ๊ะ
ใช
เอ่อเอาอืมนะ
เจอ damage คูณสามแล้วก็ทรุดไปหลายรอบเหมือนกัน
แค่น้องฟรีนเดินแบบเข้าบริษัทเงี้ยก็คือแบบ damage แล้วอะซีนนั้นอะ
อ่า <laughs>
เซอร์ไพรส์ลุคคุณสามมากเปิดตัวมา
หน้าแบบนิ่งไม่ไหวแบบ
ทุกคนแบบ
น่ากลัวเขาเป็นคนที่น่ากลัวมากๆแบบ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นพนักงานก็มุดหัวหนีแล้ว
หนูมุดเหมือนกันหนูแบบแง
อ้าวหนูมุดไม่ได้หนูเป็นคุณสามลูก
อ๋ออ๋อใช่ค่ะห่นูลืม
ใช
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะน้องฟรีนเห็นที่เขาแซวว่าน้องฟรีนรับปริญญาหรือยัง
ค่ะ อ๋อชุดแขนทองทองเหรอคะ
<laughs>
น่ารักมากหนูแบบโอเคอืมรับปริญญาก็ได้
แต่ชุดสวยนะคะสวยแบบว่าลุคแบบดีเลยแต่ว่าเหมือนแบบ
อ๋อชุดสวยค่ะใช่ค่ะ
เขาก็ แซวกัน
อืม
น่ารัก
ใช่สวย
ใช่
น่ารักทุกชุดเลยค่ะทั้งชุดน้องฟรีนน้องเบคเลยชุดนอนน้องเบคน่ารักมาก น้องฟรีนก็น่ารัก
อ้าว
เอา
อ๋อวนมาจีบอีกตอนท้าย
อ้าว ไม่ได้จีบชมเฉยๆแต่จีบก็ได้
ไม่เชื่อหรอก
อืม
บ้าน่ะ
บ้านะ
อุ๊ย
แหมพี่หมอแหมพี่หมอ
อืม
ฮะ
บ้านะ
ไม่ฟรีนเขารู้ว่าเราเป็นหมามีเราก็จีบลูกไปงั้นแหละเนาะ
อุ๊ย
เหรอ
เหรอ
อ๋อก็ อ๋ออ๋อ
ใช่
ก็ได
เอ้า
เหรอคะ
้
อืม
<chuckles>
นี่คือแบบ สมายคือเงียบมากอะเอาจริงๆ
อืม
เออสมัย ตัวจริงเธอไม่ใช่อย่างนั้นนะ
จริงพูด
คิด
พูดพูดพูดกันได้นะคะอยากฟังเสียงเพราะ
เอาละ
อื
ๆอ๋อ
ม คุณสมัยยัง
น้องฟรีนอันนี้
อยู่ดีไหมคะ
<chuckles>
ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่ว่าเสียงก็จะสั่นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ยัง
อืม อืม
คุณสมัยอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ อยู่ในใจพี่ฟรีนได้ไหมอ่ะ
เอ
ค่ะ
อต้องงี้
อืม อื
<laughs>
ม
มันต้องงี้
ชงให้เลยนะ
คุณครู
อุ้ยคุณสมัยแท็กมือเร็ว
เดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามาเลย
แท็กเลยอืม
อ่าเดินเข้ามาเลยนะน้องฟรีนบอก แล้วจะมีคนแบบ มากันไม่ให้เข้าไปไหมคะถ้าเดินเข้าไป
<laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะ
ยืนตั้งการ์ดอยู่หรือเปล่าคะแบบสอง
<chuckles>
อุ้ย
<laughs>
ข้างตั้งอย่างเงี้ย
มีคนแบบตั้งการ์ด ต่อยรอแบบ
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
อืม
เออ
<chuckles>
มีแง่แง่เลย
เออ
ไม่ ไม่มีหรอก
นักมวยคนนั้นอ่ะนะ
อุ้ย
<chuckles>
เดี๋ยว 3:50ฟินไปแล้วนะคะทุกคน
ได้เลย
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
งั้นขอบคุณก่อน
น้องฟรีนคะ อ๋ออ๋ออ๋อ
<chuckles> ค่ะงั้นขอบคุณไว้ก่อนเนอะว่าขอบคุณที่ขึ้นมา
ขอถาม อ่าให้พี่เอ็มขอบคุณกัน
อ๋อไม่ค่ะขอบคุณที่ขึ้นมาแบบ
อืม อืม
มาม่วนจอยกับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะสั้นๆอ่ะคน
อืม
ได้ค่ะ
อื่น
อืม
<chuckles>
อ๋อน้องฟรีนคะแอบถามได้ไหมแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ให้ไปแบบเสียงมันโอเคไหมอ่ะเพราะพี่ก็ไม่ได้ลองฟัง
อ๋อฟังไหมคะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
ฟังค่ะ
เอ้ย
อ๋อย
อุ้ย
อืม
แป๊บนึงนะคะ เปิด
เสียงมันจะแบบเรโทรหน่อยเนาะ
มันดีมากเลยนะคะ
อืม
เออมันชอบ
ใช้ง่ายใช่ไหมคะใช้ง่ายใช่ไหม
Every night
อุ้ย <chuckles>
อันนี้มันจะบินเหมือนไอจีไหมคะ
ไม่บินค่ะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่บินค่ะ
ไม่บินค่ะ
<chuckles>
รบกวนพี่ฟรีนช่วยบอก คุณพ่อช่วยซื้อ twitter ด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวสามซื้อให้ค่ะ
<chuckles>
อุ้ย
เอ้า
อ้าว
เฮ้ยเขา
อุ้ยคุณสามมา
สาม
รวยน
เองเลย
รวยไง
ะ
ไม่พึ่งพ่อละ
ชอบนะคะคุณสาม
เอ้า
คุณสามเป็นหม่อมหลวงที่ร่ำรวยเหรอคะ
ชอบพี่ฟรีนด้วยค่ะ
<chuckles> น้องฟรีนเดี๋ยวงานหน้าจะเอาแผ่นเสียงไปให้อีกนะคะเดี๋ยวฝากน้องมิ้วไปให้
อ๋อไม่เอาพอแล้วหนูเกรงใจแล้ว
อืม
แต่หนูเห็นที่ มันมีส่งไอร้านแผ่นเสียงมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวตามไป่ซื้อเองค่ะ
ใช ใช่ถ้าน้องฟรีนชอบก็แบบทักไปถามร้านได้ค่ะเขาตอบดีมากเลยแบบส่งแบบออนไลน์ได้ด้วย
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะแบบนี้
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ฟรีนพรุ่งนี้สู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนไปอ่านบทแล้วนะคะ
แล้วก็
บ๊ายบายนะคะพี่ฟรีนสู้ๆ
ค่
สู้ๆ
ค่
ะ
นะค
ะ
นะ
ขอบคุณ
ะ
คะขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ฟรีน
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้
รักนะคะ
นักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกๆคนด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปเลยค่
ได้เลย
ขอบคุณ
ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะตื่นมาเป็นเพื่อน
ค่ะ
ได้
<chuckles> น้องฟรีนน้องเบกกี้และ
ค่ะ
ได้
นอนเยอะๆค่ะทุก
ทุกคนนะคะ
พี่ฟรีนของพวกเราเก่งอยู่แล้วเก่งที่สุดเลย
คน อ๋อขอบคุณค่ะขอให้หลับไม่ฝันนะคะ
ใช่ค่ะ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันยอง
รักเหมือนกันค่ะ
รักนะคะ
รักค่ะ
นะคะชอบนะคะพี่ฟรีน
Love you ชอบเหมือนกัน
<chuckles> ไอ้
เอาล่ะ
บ๊ายบาย
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ